สวัสดีครับ อ้น พี วาย เค ครับ วันนี้อยู่ที่ Total Auto Quartz Premium นะครับผม ที่จู่หัวไปว่า วันนี้เนี่ยจะมาให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับน้ำมันเครื่อง เอากันแบบลึกๆเลยนะครับผมว่าตัวเลขในน้ำมันเครื่องทั้งหมดเนี่ยบ่งบอกอะไรเราบ้าง รถอะไรที่เหมาะสมกับน้ำมันเครื่องของคุณ เดี๋ยวนี้มาคุยกันให้เคลียร์เลย ตอนนี้เรามีน้ำมันเครื่องผลิตภัณฑ์ของ Total Auto Quartz เป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องจากฝรั่งเศสนะครับผมเขาเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนหลักของ Formula One ของแรลลี่
การแข่งรถหลายๆรายการ
ของหลายๆรายการเลยนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยพี่แชมป์เป็นหัวหน้าช่าง
สวัสดีครับ
ของ ศูนย์บริการ Total Auto Quartz Premium สาขาอ่อนนุชนะครับผม Total Auto Quartz Premium สาขาอ่อนนุชเนี่ยถือว่าเป็นสาขาเนี่ย The Best ของประเทศไทยนะครับผมสาขาหนึ่งเดียวในเมืองไทยนะครับผมที่เป็นสาขาต้นแบบ เดี๋ยวนี้ได้รับเกียรติจากพี่แชมป์มานั่งอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับผมพี่แชมป์สวัสดีครับผม
ได้ครับ สวัสดีครับนนท์
พี่แชมป์ครับ
ครับผม
พี่อ้นเอาแบบว่าพี่อ้นไม่มีความรู้นะ
ได้ครับ
นะพี่อ้นเดินเข้ามาเนี่ยอยากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย
ได้ครับ
พี่อ้นอยากรู้ว่าน้ำมันเครื่องแต่ละเกรดแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อณเวลานี้เนี่ยที่มันมีเบอร์เลขกำกับเนี่ย
ครับ
มันบ่งบอกถึงอะไรมั่งวันนี้เนี่ยเราเอาน้ำมันเครื่องโททาวเนี่ยทุกรุ่นเลยที่เรามีขายอยู่ณเวลานี้
ได้ครับ ครับผม ครับผมก็จะเริ่มที่ตัวสังเคราะห์แท้หรือ Fully Synthetic ของ เบนซินนะครับที่เป็นเบอร์ ศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบ ครับผมตัวเนี้ยจะใช้ จะใช้ติดอยู่ในรถ ยุโรป พวก Benz บี เอ็ม Audi Porsche
ศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบ
ใช่ครับ ศูนย์ ดับเบิลยู ก็คือตัวเลขสองตัวหน้า ศูนย์ ดับเบิลยู นี่คือเป็น
ศูนย์ ดับเบิลยูคือ
Winter Grade ก็คือจะใช้ใน สำหรับที่มีอากาศหนาวทำให้น้ำมันยังเป็นความใสอยู่
เป็นตัวชี้วัดในเรื่องของอุณหภูมิใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่า ศูนย์ ดับเบิลยู เนี่ยคือความหมายคือถ้าสมมุติว่าอุณหภูมิติดลบ
ใช่ครับอันนี้จะได้มากกว่าลบสามสิบองศาโดยที่น้ำมันยังไม่เป็นไข
ถูกไหม แปลว่าตัวนี้นี่ไม่มีโอกาสที่จะเป็น
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีโอกาสที่จะเป็นไขเลยใช่ไหม
ใช่ครับได้มากมากกว่าลบสามสิบองศา
อ๋อ แปลว่าเป็นตัวท็อปสุดของตัวทาวเลยเด็กตัวนี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ศูนย์ ดับเบิลยู นะครับเป็นเป็นค่าความ
ครับผม ค่าความข้นอ่าใช่อุณหภูมิ
อุณหภูมิ ขีดสี่สิบ
เคียร์สี่สิบนี่คือเป็นเบอร์ความหนืดของน้ำมันครับ เบอร์ความหนืดของน้ำมันจริงๆจะมีตั้งแต่ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ
อืม
ครับไล่ไล่เป็นตามความหนืดของน้ำมัน
ความหนืดของน้ำมันเนี่ยขยายความให้ฟังหน่อยพี่แชมป์ผมเข้าใจถูกไหมว่าถ้าสมมติว่าเป็นรถรุ่นใหม่ๆ
เขาเรียกนะ อ่ะครับ
ความหนืดมันคือมันก็ไม่ต้องเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหม อาจจะเป็นสักเริ่มต้นสักยี่สิบก็ได้
ได้ครับ
ถูกไหมเพราะเมืองไทยเราใช้อยู่ยี่สิบ
ได้ครับ
สามสิบแล้วก็สี่สิบ
ใช่ครับ
แปลว่าพี่แชมป์กำลังสื่อสารว่าถ้าสมมติว่าตัวเลขข้างหลังเนี่ย
ครับ
เป็นรถรุ่นเก่าๆ
ครับผม
ปีเก่าๆ
ครับผม
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ปีสักสิบกว่าปีขึ้นไปก็ควรจะใช้เนี่ยน้ำมันเครื่องตัวนี้ที่มันมีค่าตัวเลขมันสูงขึ้น
ใช่ ใช่ครับให้มันหนืดขึ้นครับผมใช่
ใช่ไหมฮะเพื่อมันถนอมเครื่องยนต์
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ โอเคแต่ณปัจจุบันนี้รถเราใหม่ๆทั้งนั้น
ใช่ครับ
เราก็จะใช้กันอยู่ประมาณยี่สิบ สามสิบแล้วก็สี่สิบถูกไหมครับถูกไหมครับ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับที่ออกมาเป็น ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ
อืม
เบอร์ ยี่สิบ นี่จะถือว่าใสมาก
ใส่มาก
สำหรับพวก Eco Car
อ๋อ
อ่าพวกอีโคคาร์รถรุ่นใหม่ใช่ครับ
รถรุ่นใหม่ๆเลยใช่ไหมฮะอืมที่เครื่องยนต์น้อยๆเครื่องยนต์ไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่ครับเครื่องสามสูบเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์อะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับเครื่องยนต์เล็กๆจะเป็น
อืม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 ถือว่า
อ่า ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ
ก็มันก็จะ save
ใช่ครับจะลื่นขึ้น
ก็ มันก็ ผมถามเป็นความรู้หน่อยถ้าสมมุติว่าผมขับอีโคคาร์
ครับ ครับผม
แล้วอยู่ๆผมอยากจะเฮ้ยอยากจะอัปเกรดเฮ้ยมีความรู้สึกว่าคิดไปเองนะ
อ่าครับเออใสไป
ใช้ใช้เออใช้สี่สิบได้ไหม
ใช้สิใช้ได้ครับใช้ได้แต่ไม่แนะนำดีกว่า
ไม่มีความจำเป็นถูกไหม
ใช่เพราะว่าจาก ระยะยาว
อืม
อ่าถ้าเป็นระยะยาว ผมว่าสองตัวนี้ถ้าสมมติว่า คุณอ้นใช้ศูนย์ยี่สิบอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเปลี่ยนมาใช้ศูนย์สี่สิบจะเห็นความต่างได้อย่างชัดเจนเลยว่าหนึ่งรถจะวิ่งไม่ออก
เออ
เครื่องยนต์จะอื้อ
เออนี่ไงฮะ
อ่าใช่ครับ
ผมถึงบอกว่าไม่เหมาะสม
ก็คือ ไม่เหมาะสมใช่ครับไม่เหมาะสมกับ
เราควรเราควรใช้น้ำมันเครื่องที่เหมาะสมกับรถของคุณนะครับผม
ใช่ครับใช่ห้าสามสิบ
แต่ถ้าสมมติเป็นเครื่องยนต์รุ่นรุ่นใหญ่ๆหกสูบ
ใช่ครับ ใช่
สี่สูบที่เป็นเกี่ยวกับไอ้พวกรถซุปเปอร์คาร์
เครื่องสองพัน สองพันสอง สองพันสี่
ครับ
ครับจะแนะนำเป็นตัวนี้ใช่ครับ
ตัวนี้เลย ถูกไหมครับตัวนี้คือตัวท็อปของมันเลยนะฮะ
ศูนย์ ใช่ครับ
ต่อมาคือตัวนี้
ครับ ห้า ดับเบิลยู
ห้า ดับเบิลยู ก็เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกับตัวเหมือนกับตัวนี้เลยครับเหมือนกับตัวนี้เลยแต่แต่
นะฮะ
ห้า ดับเบิลยู ส่วนใหญ่จะขายดีในโซนเอเชียบ้านเรา
อืม อ๋อ
อ่าเพราะว่าเราไม่มีอากาศเย็นมาเกี่ยวข้องอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับเขาก็เลยทำตัว ห้า ดับเบิลยู ขึ้นมาเพื่อหนึ่ง
อืมอืมอืม
ราคาจะต่างจากตัวนี้
อ๋อตัวนี้
ใช่ครับและและรถรถญี่ปุ่นบ้านเราจะส่วนใหญ่จะใช้เบอร์นี้
อ๋อเหรอฮะอ๋อพวกนี้ใช้
ห้าสี่สิบใช่ครับ จะใช้ห้า
บี เอ็ม Benz ได้ไหมครับผม
บี เอ็ม Benz ได้ครับเพราะว่าเบอร์หลังเบอร์สี่สิบเหมือนกัน
อืม อ๋อก็เลือกเลือกใช้ได้เลยจะเอารุ่นนี้หรือเอารุ่นนี้
อ่า ใช่ครับเลือกใช้ได้เลย
ถูกไหมฮะ ระยะทางตัวนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนเนี่ยวิ่งได้กี่กิโลครับพี่ช้าง
ครับ เอ่อถ้าเป็น fully synthetic จริงๆอ่ะเขาจะเคลมให้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน โล
ตัวนี้ Fully Synthetic นะครับ
ใช่ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน โล
ใช่ครับ
นะครับเติมไปแล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลเราค่อยมาคุยกัน
ใช่ครับ
นะครับผม
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นห้าพันโล
เหมือนกันครับถ้าเป็นตระกูล fully synthetic จะ หนึ่งหมื่นห้าพัน โล
Fully Synthetic ตอนนี้นี่มีอยู่มีอยู่กี่ตัวครับตอนนี้ถ้าสมมติวางอยู่
ตอนนี้ตอนนี้เราจะมีอยู่สามตัวครับ
สามตัวหลักๆนะครับอ่า
ใช่ครับ ศูนย์ สี่สิบ ห้า สี่สิบ ศูนย์ ยี่สิบ
นะครับ Fully Synthetic นะครับโฟกัสนะครับมีอยู่สามตัว
ครับผม
ถ้าเปลี่ยนไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน โลค่อยมาเปลี่ยนอีกทีอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
นะครับ
semi ละ
อ่า
ครับผม
semi ก็คือลองลงมาหน่อย
ใช่ครับ
นะครับ
อันนี้จะเป็น สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ก็คือค่าความหนืดของอุณหภูมิ
ครับ
ที่สูงขึ้นครับ
พวกนี้ก็เหมาะนะเหมาะกับเมืองไทยนะ
ใช้ได้ครับใช้ได้นี่
เนาะ เพราะเมืองไทยเราไม่มีมีความหนาวไม่มีอะไรอยู่แล้ว
นี่ นี่คือที่พวกรถเอ่อซีดานขนาดเล็กดีกว่า
ซีดานอืมอืมพวกกลุ่ม
ครับ จะใช้กันเบอร์นี้
กลุ่ม city car
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับอืมก็ถือว่า
ใช่
ก็เป็นเอ่อเป็นรุ่นที่น่าใช้เลยตัวนี้เห็นบอกว่าเป็นรุ่นใหม่เลยครับผม
ใช่ครับตัวนี้เป็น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 รุ่นใหม่ของโททานเลย
ใช่ไหม อ๋อเหรอเพิ่งออกมาปีนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับและและเราก็เอามาขายด้วย
เห็นก็บอกว่า โอ้เห็นบอกว่าเอ่อตัวนี้เนี่ยขับเอ่อเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
ครับ
กำลังการขับขี่อะไรต่างๆแล้วเครื่องยนต์เนี่ยเห็นได้ชัดเลย
ชัดเจนเลยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้จะลื่น
ความความ smooth ความ smooth ใช่ไหมพี่แจม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าดีไหมฮะ
เพราะว่าเขาได้มาตรฐานมาอยู่หลายตัวเลย
อืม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 โอเค แล้วก็อันนี้คือฝั่งของ เบนซิน
เบนซินครับอันนี้เป็นฝั่งของเบนซิน
นะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องของฝั่งของดีเซลมั่ง นะครับต่อไปเรามาว่ากันด้วยน้ำมันเครื่องในกลุ่มของดีเซลนะครับผมนะครับพี่แชมป์ดีเซลเราก็จะมีอยู่สามรุ่นหลักๆนะครับที่ใช้กัน
ใช่ครับผม
อ่าอย่างที่เราทราบกันดีอ่าเครื่องยนต์ดีเซลใช้งานหนัก
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมมันต้องมีความแตกต่าง
ใช่ครับ
นะครับพี่แชมป์เล่าให้ฟังหน่อยครับผมตัวไหนตัวท็อปครับพี่
เป็นห้าสามสิบเป็น fully synthetic เอ่อ
แปลว่าตัวนี้แปลว่าเป็นตัวสังเคราะห์
ใช่ครับตัวนี้เป็นสังเคราะห์
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นสังเคราะห์อ่าสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล
อ่า ครับผม
อ่าใช้ได้ทั้งรถเครื่องยนต์ดีเซลปกติและเครื่องยนต์ common rail
อืมอืมอืม
ครับ ตัวนี้จะครอบคลุมที่สุด
เอ๊ะพี่แชมป์ถามเป็นความรู้หน่อยแล้วไอ้พวกรถกระบะเก่าๆรุ่นเก่าๆเนี่ยใช้ได้ไหม
ไม่แนะนำดีกว่าครับเพราะหนึ่งด้วยค่าเบอร์น้ำมันของเขาใสเกินไป
อืม สามสิบเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้นี้ค่าความมันใสเกินไป
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าอย่างที่
ต้องใช้มันหนืดหน่อย
ใช่ครับถ้าอย่างที่คุณอ้นถามเมื่อกี้จะแนะผมจะแนะนำเป็นตัวนี้สิบดับเบิลยูสี่สิบ
อืม เป็นตัวสี่สิบอืม
ครับ สำหรับรถ
ปีสักอ่าห้าหกปีเจ็ดแปดปีหลังใช่ไหมฮะหรือว่าสิบปีอย่างเงี้ย
อ่ารถกระบะ เป็นใช่ครับใช่ใช่เป็นรถกระบะ
ก็ควรจะมาใช้ตัวความหนืดที่มันเยอะหน่อย
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้ให้เหมาะสมนะครับ
<laughs> ใช่
เดี๋ยววิ่งไม่ออกนะฮะเติมให้มันถูกต้องนะครับเอ่อเติมเพราะน้ำมันเครื่องมีมีผลกระทบกับการขับขี่มากเลย
ใช่ครับ มีครับมีมีมีรู้สึกได้เลยแหละ
ผมเคยนะ
ครับ
ลูกน้องผมเคยเล่าให้ฟัง เติมน้ำมันผิด
ครับ
น้ำมันเครื่องเนี่ยผิดเบอร์วิ่งไม่ออกเลยจริงไหมพี่แชมป์
ครับ ใช่ใช่จริงครับจริงอันนี้ก็มีส่วนนะ
เพราะว่าค่าความคือค่าความหนืดมันเยอะไง
ใช่
คนเราบางทีเข้าไปถึงบอกเอาที่ดีที่สุดแต่ดีที่สุดมันไม่ได้เหมาะกับรถของคุณนะครับ
ใช่ไม่ได้เหมาะสมกับรถของคุณใช่ครับใช่
<laughs> จริงไหมพี่แชมป์
ใช่ครับอย่างอย่างสมมติของ
แพงที่สุดดีที่สุดมันไม่ได้เหมาะสมนะครับ
ครับผมอย่างสมมุติว่าคุณอ้นขับอ่า Honda City มาเป็นรถเล็กดีที่สุดของ
เออ
City คือ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ
อ่า
แต่บอกแพงที่สุดแน่นอน
เอามาใช้ตัวนี้เลย
ศูนย์ ดับเบิลยูสี่สิบ ผมขายตัวนี้ให้ไป
อ่า
เรียบร้อยกลับไปผมโดนคุณอ้นด่าแน่นอนรถทำไมวิ่งไม่ออก
วิ่งไม่ออก เออ
<laughs> ใช้ให้เหมาะกับรถยนต์
ครับ
ครับที่เราใช้งานอยู่ในปัจจุบัน
เปลี่ยนให้ถูกกับศูนย์ด้วย
ใช่ครับ
ศูนย์ที่มีความชำนาญในด้านน้ำมันเครื่องเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็น
ใช่ครับ
the best ของเมืองไทยเนี่ย ก็คือ Total Auto Cost Premium ของเรา
ใช่ครับ
นะครับผมที่มีความชำนาญด้านเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยของ Total เขาเลยเขาเคลมไว้แบบนั้นนะผมไม่ได้บอกเองเขาบอกมา
ใช่ครับ ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> แล้วถ้าตัว สิบ ดับเบิลยู สามสิบ เนี่ยครับพี่
สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ตัวนี้จะเป็นกึ่งสังเคราะห์ เป็น semi synthetic
ตัวนี้กึ่งสังเคราะห์ตัวนี้ก็กึ่งสังเคราะห์ถูกไหมครับพี่แปลว่าตัวกระบะเนี่ยจะมีสังเคราะห์อยู่ตัวเดียวตัวท็อปสุดของเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับเพราะว่า
ตัวไฮเขาเรียกว่าไฮโซตัวไฮโซ
ใช่ครับและและตัวนี้จะเป็นกระบะรุ่นใหม่ๆเท่านั้นที่ใช้ได้
อืม
ใช่ที่มี common rail หรือที่มีพวกกรอง ดี พี เอฟ กรอง ดี พี เอฟ คือกรองไอเสียของรถดีเซล
อ๋อตัวนี้ออกมาตอนปีไหนครับพี่คือรถตั้งแต่ปีไหนวะสามสี่ปีย้อนหลังนี่ป่ะพี่
ใช่ ตัว เริ่ม ใช่ครับเริ่มแต่สามสิบปีย้อนหลังที่ที่มาตรฐาน
อืม
ไอไอเสียของเราได้พัฒนาเป็นยูโรโฟร์
อ๋อเราก็สามารถเลือกใช้เหมือนกันนะครับเครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซินเลือกใช้ให้มันถูกต้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมอัตราการวิ่งเหมือนกับเบนซินไหม
เหมือนกันครับ
ถ้าเปลี่ยนตัวท็อปก็วิ่งได้ประมาณสักหมื่นโล
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นห้าพันโล
อยู่ที่ อยู่ที่การใช้งานปะ
อ่าใช้การใช้ใช่ครับการใช้งานของเรา
บางทีบรรทุกหนักๆอ่าต้องเปลี่ยนสักหมื่นโล
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ถ้าคุณใช้บรรทุกหนักหรือว่าวิ่งรถแบบว่าโอ้ใช้งานโหดมากเลย
ใช่ไหมฮะ อืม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 
ก็ ล่นลงมาเปลี่ยนให้ไวขึ้นหน่อย
ครับผม
ครับอย่าให้เขาเรียกว่านะอย่าลากเขาเกินไป
อืมแต่คือหมื่นโลเนี่ยกำลังดี
ใช่ กำลังสวยเลยครับสำหรับรถรถดีเซลใช่ใช่ครับ
เพราะว่าตัวเลขมันคือหมื่นห้า ถูกไหม เปลี่ยนสักหมื่นโลกำลังดีกำลังสวยนะครับส่วนพวกนี้ก็
ใช่ครับกำลังสวย
ประมาณถ้าเปลี่ยนไปแล้วก็ประมาณถ้าวิ่งหนักๆถ้าวิ่งหนักๆจริงๆ
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน ก็เปลี่ยน
ใช่ครับ
นะครับ
ห้าพันถึงเจ็ดพันผมแนะนำเลย
แต่ถ้าวิ่งปกติไม่ได้บรรทุกอะไรเลยเหมือนวิ่งเหมือนรถเก๋ง
ครับ
ก็เปลี่ยนตามระยะมัน
ก็ ใช่ครับ เจ็ดพัน ถ้า semi นะครับ semi ผมอยากให้แนะนำเลยคือประมาณ
อืม ครับ
เจ็ดพัน ไม่อยากให้ลากถึง
อ๋อเหรอฮะตัวนี้
หนึ่งหมื่น โล
เจ็ดพัน ใช่ไหมอืม
ใช่ครับเจ็ดพัน กิโล
เจ็ดพัน วิ่งไป เจ็ดพัน แล้วก็มาเปลี่ยนนะครับผมอืม
ใช่ครับ
ผมถามเป็นความรู้อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับกรองน้ำมันเครื่อง
ครับผม
ทุกครั้งเนี่ยที่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ย
ครับ
จำเป็นต้องเกาะต้องเปลี่ยนกรองไหม
จำเป็นครับเพราะว่า
อืม
กองของกองไส้กรองน้ำมันเครื่องเนี่ยครับจะเป็นตัวกรองเอ่อพวกเศษเหล็กกองอะไรที่
ภายในเครื่องยนต์
เอ่อภายในเครื่องยนต์ใช่ครับ
อืมที่มันมีตะกันอะไรต่ออะไรที่มัน
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่จำเป็นต้องเปลี่ยน
เราเห็นถูกไหม ความสึกหรอของเครื่องยนต์เนี่ย
ใช่
ไอ้พูดว่าเรียกความสึกหรอเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าไม่ได้เปิดเปิดฝาสูบมา
ใช่ครับ ใช่
มันจะมองไม่เห็น
ใช่ครับพวกนี้อยู่ในเครื่องยนต์
ถูกไหมครับมันจะมี มันจะมีเศษของมันอยู่
ใช่ครับ
การเผาไหม้การเสียดสีของมันของเครื่องยนต์เนี่ยมันจะมีตะกันออกมา
ใช่ ใช่ครับ
ตัวกรองเนี่ยมันมีตัวกรองถูกไหมฮะ
เปลี่ยนทุกรอบดีที่สุด
ดีที่สุดเลยใช่ไหมมันก็ไม่ได้แพงด้วยนะเออเออไม่ได้แพงด้วย
ดีที่สุดเลยครับ ใช่ไม่ไม่ได้แพงด้วยเลยคือไม่ถึงกับว่าเป็นหลักพันหลักอะไร
อย่าอย่าประหยัดครับเรื่องนี้นะครับ
ใช่ครับ
โอเค ตัวสุดท้ายเห็นบอกว่าเป็นตัวนี้แบบเป็นตัวเก๋ไก๋เลย
ใช่ครับ
นะครับของโททาว เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ย ใช้ได้กับทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล
ใช่ครับเรียกว่าน้ำมัน multi-grade
Multi-grade อืม
ใช่ครับก็คือเป็นเกรดรวม
ในกรณีอะไรครับในกรณีที่บ้านคุณเนี่ยมีรถเนี่ยทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล
ใช่
นะครับผมเชื่อได้เลยว่ารถบางอ่าบ้านคุณเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งณเวลานี้นะครับ เอส ยู วี ก็มีดีเซลเยอะเลยตรงนี้ถูกไหมฮะ
มีแล้วนะครับใช่ครับ
แล้วก็มีอาจจะมีรถอีโคคาร์เล็กๆถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นรถอ่ารถเบนซินที่อย่างเป็นรถ เอส ยู วี
อ่า
อ่าเป็นรถครอบครัวแล้วก็สำหรับบางท่านที่มีมีรถรถรถเก๋งที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน
อ๋อ อ่า
อ่าก็ใช้ได้
ใช้ร่วมกันได้เลย
ใช้ร่วมกันได้
นะครับโอเค วันนี้ครบถ้วนสำหรับ ความรู้เกี่ยวกับน้ำมันเครื่องนะครับถึงบอกเลยครับว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยท่านใดเราติดตามนะครับสนใจเนี่ยลองเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับเราดูนะครับ Total Auto Cost Premium สาขาอ่อนนุชนะครับอยู่ตรงระหว่างอ่อนนุชหกสิบห้าและหกสิบเจ็ด มีอยู่ที่เดียวในเมืองไทยเลยครับแล้วก็ตรงนี้ใหญ่มากนะครับเป็นศูนย์บริการ
ครับ
ถือว่าเป็น the best ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของ Total เขานะครับในเรื่องของน้ำมันเครื่องแล้วก็ในเรื่องของ
ครับผม
เขาเรียกว่าอะไรสารสังเคราะห์ทั้งหมดที่เป็นเกี่ยวของเหลวทั้งหมดของ Total นะครับผมเข้ามามาหาพี่แชมป์ได้เลยครับเดี๋ยวพี่แชมป์ดูแลให้
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับติดตามอ้นพี วาย เค ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ